นี่คอมเหรอ เอ ไอ สิ่งนี้คืออะไร
ระบบกำลังหาข้อมูลกรุณารอสักครู่นะครับ
ช้าจังอ่ะ
ขออภัยด้วยแต่ระบบปฏิบัติการล่าสุดนี้ยังไม่สามารถรองรับความอดทนที่ต่ำลงของมนุษย์ในระดับนี้ได้ครับ
ฮะ
การประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่น่าเสียดายที่เราไม่พบข้อมูลใดๆเลยครับ
อ้าว ได้ไงอ่ะ
เนื่องจากไม่มีการกล่าวถึงหรืออัปเดตข้อมูลใดๆเกี่ยวกับสิ่งนี้เลย จึงเป็นไปได้ว่ามนุษย์อาจจะไม่รู้จักสิ่งนี้แล้ว
ถ้างั้นพอจะมีวิธีไหนไหมที่จะหาคำตอบได้บ้าง
แล้วคุณพบเจอสิ่งนี้จากที่ไหน
ในตู้เสื้อผ้าของคุณปู่
ไม่ทราบว่าคุณปู่อยู่ที่ไหนครับ
ไปข้างนอกน่ะ เดี๋ยวก็กลับมา
ระบบกำลังหาข้อมูลกรุณารอสักครู่นะครับ ประมวลผลเสร็จสิ้น พบวิธีหาคำตอบที่ดีที่สุดคือลองไปถามคุณปู่ดูนะครับ สู้ๆครับ
เอา เอาเฮ้ย เดี๋ยวก่อนกรรมกร ปู่ครับ
อืม
นี่คืออะไรหรอครับ ผมเจอมันอยู่ในตู้เสื้อผ้าครับ
โอ้ นี่มันเสื้อกันหนาว
เนี่ยนะเสื้อ ทำไมมันหนาขนาดนั้น
อืม นั่งสิ เมื่อก่อนน่ะ โลกเราเคยหนาวเย็นกว่านี้มากเลยนะ หนาวจนร่างกายคนเราเนี่ยทนไม่ได้ เขาก็เลยต้องทำให้เสื้อกันหนาวนี้ขึ้นมาไง
แล้วเขาใช้เครื่องอะไรเหรอครับ ถึงทำให้โลกมันเย็นขนาดนั้น
ธรรมชาตินี่แหละ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้สิมันเป็นไปแล้ว เมื่อก่อนนะนะ อากาศหนาวจะเข้ามาเมืองไทยช่วงประมาณสิ้นปีถึงต้นปี ไอ้ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย คนไทยเราก็จะมีความสุขกันมาก เพราะเมืองร้อนอย่างเมืองไทยเนี่ยนะ พอหน้าหนาวมาทีเราก็จะสวมเสื้อกันหนาวเนี่ย แล้วก็ออกไปเดินเล่นรับลมกันข้างนอก
ชีวิตข้างนอกเหรอ ปู่ขี้โม้อีกปะเนี่ย
ฟังเหมือนโม้นะ แต่ปู่จะบอกให้ สมัยนั้นน่ะ ออกข้างนอกบ้านไม่ต้องสวมหน้ากากด้วยนะ อากาศตอนนั้นน่ะ ดีสุดๆเลย ดีจนพวกเรามองข้ามสัญญาณเตือนที่โลกพยายามบอกเรา พวกเราไม่มีใครคิดเลยว่า วันหนึ่ง ความหนาวมันจะหายไปจริงๆ จนกระทั่ง เราไม่มีโอกาสได้ใส่เสื้อกันหนาวกันอีก
ปู่ก็ไปเปิดแอร์ให้มันเย็นๆดิ แล้วก็มาใส่
เย็นแอร์กับเย็นอากาศธรรมชาติอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ย
ปู่พูดอะไรไม่เห็นเข้าใจเลย
เฮ้อ ไอเด็กที่มันโตมาในยุคที่กินหมูกระทะนอกบ้านไม่ได้เพราะอากาศมันแย่มันจะไปเข้าใจอะไร รู้เปล่า สมัยก่อนนะนะ ภูเขาทั้งโลกเนี่ย เป็นน้ำแข็งไปหมดเลย แม่แต่เสียดายมันละลายไปละ อดดู
โลกมันจะไปเย็นขนาดนั้นได้ไง ครั้งเนี้ยปู่ขี้โม้จริงๆแล้ว
ไม่โม้เว้ย
ขี้โม้ขี้โม้
เฮ้ย
เบ้อ
ต่อยกูเปล่า เนี่ย
คุณได้รับข้อความจากกลุ่มแชท เพื่อนๆ อีกสิบห้านาทีเจอกันซีพีแลนด์นะ
ผมไปก่อนนะครับ นิทานสนุกมากเลย
อ้าวไอเด็กนี่เดี๋ยวเหอะ อย่าลืมหน้ากากนะ
ผมไปก่อนนะครับ